คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยและมนทการผ้ารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้เนาะค่ะเป็นวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในเมื่อวานนี้เนาะค่ะวันที่ สิบหก นะคะท่านใดที่ ถูกหวยแน่นอนค่ะมีผู้โชคหมานบ่เนาะจ้าเมื่อวานนี้ แอดก็ขอแสดงความดีใจนะคะกับ ท่านใดที่มีโชคนะคะถูกหวยเมื่อวานนี้เนาะค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังบ่ถูกเนาะค่ะ มื้อนี้มาเอาใหม่ค่ะท่านผู้ชมแอดจะมาตามตัวเลขแนวทางเนาะค่ะปู่ริมโขงนะคะ ตัวเลขของปู่ริมโขงเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆเลยนะคะศูนย์สามนะคะแบบไม่ต้องกลับเลยเนาะค่ะ และเลขดับนะคะดับสนิทของปู่เนาะค่ะ ดับอยู่นะคะเอาอยู่นะคะสำหรับ เลขดับบนล่างของปู่ริมโขงนะคะนี่นะคะเป็นสถิติงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะศูนย์สามเข้าตรงๆนะคะ ตัวเลขปูไหมากงวดที่ผ่านมามีสิบเอ็ดหางเนาะค่ะแต่ว่า ตัวเน้นตัวเด่นมีแค่สี่หางนะคะก็จะมีสี่หนึ่ง ศูนย์สี่ ห้าสามและเจ็ดศูนย์นี่เนาะค่ะเป็นตัวเด่นของปูนะคะกะเข้าตรงๆเลยนะคะแบบบ่ต้องกลับนะคะ และเนาะค่ะดับนะคะ ดับสนิทของปู่เนาะค่ะดับเอาอยู่นะคะ เลขดับปู่เอาอยู่เลยเนาะค่ะงวดที่ผ่านมา สำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะท่านผู้ชม อย่าไปใส่เด้อค่ะมาเบิ่งมาฟังนำกันนะคะว่าตัวเลขแนวทางปู่ริมโขงเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดแน่นะคะแต่ว่าก่อนจะไปเบิ่งไปชมเนาะค่ะท่านผู้ชมแอดก็ขอกำลังใจนะคะ จากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะและท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะคะที่ยังบ่ทันได้กดติดตามนะคะก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปตัวเลขแนวทางจากทางช่องแม่น้อยและมนทการนะคะ กราบนมัสการค่ะปู่
เออเจริญพรเป็นยังไง
จุกอีกแล้วครับปู่ไปนักหนึ่งสามสามหนึ่ง
โอ้ย
ปู่ให้มาศูนย์สามตรงๆเลยเนาะค่ะตัวเด่นเลยนะจ๊ะ
ก็บอกก็บอกอยู่ว่าเลขพญานาคเพิ่นให้มาก็ย้ำอยู่ว่าซื้อขึ้นซื้อลงแน่เด้อก็ยังบอกอยู่
ค่ะ แต่ว่าเลขคำนวณของปู่ที่ปล่อยต่องวดเนาะค่ะบ่พลาดนะคะ เข้า
อืม
เข้ามาตลอดเลยเนาะค่ะ ปู่งวดก่อนเนี่ยก็เข้าเนาะจ้ะเข้าแปดสามตรงๆงวดมื้อวานนี่ก็เข้าศูนย์สามตรงๆ
ก็
เลขปู่ส่วนมากถ้าเข้านี่จะเข้าตัวตรงบ่ส่วนมากจะบ่ค่อยกลับเนาะจ้ะ
อืม ก็เข้าตัวตรงเลย
ค่ะ และเลขดับก็ดับเอาอยู่ค่ะปู่
ก็ผ่านสลุย
ค่ะ
เออ
หลายๆคนก็บอกให้ตามต่อเลขปู่ริมโขงเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่น เอฟ ซี ที่ตามปู่น่ะเพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าแม่นค่ะบ่ว่าจะเป็นเลขดับก็เอาอยู่แล้วก็เลขที่ปู่ให้มาเป็นแนวทางก็แม่นจะแม่นเบิ่งคือหลายโตแต่ว่าปู่ก็เน้น มันจะเข้าตัวเน้นส่วนมากเนาะค่ะปู่แล้วก็เข้าตัวตรงพร้อมเนาะจ้ะ
เอออ๋อครับมันก็บ่หลายได้อล่ะเลขแค่สิบตัว
ค่ะบ่บางคนเพิ่นอยากได้แค่สี่คู่หกคู่จั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าถ้าเบิ่งแล้วมันก็บ่หลายค่ะสำหรับผู้ลงทุนอีหลีบ่หลายอีหลีจ้ะ
เออ ตัวใดตัวใดเขาบ่มักเขาก็คัดออกคันตัวตัวใดมันตัวใดมันดังหลายเขาซื้อบ่ได้บ่ซื้อหัวมันละเนาะ
ปู่ก็ญ้อนว่าตัวบ่มักคัดออกล่ะค่ะ
เออ
<laughs> บ่ต้องคัดบัดนี้บ่ต้องคัดออกเนาะค่ะปู่
เออเอาเอาเอา อ่าพร้อมแล้วว่า
ค่ะ ปู่ได้ต่องวดแล้วแม่นบ่จ้า
แม่นเออได้ต่องวดแล้วได้ต่องวดแล้วบ่มีบ่มีเลขในตารางเด้องวดนี้เด้อเออจับตัวเด่นเลย
ค่ะ งวดนี้จับตัวเด่นให้เลย
เอ่อเลข เอ่อเลขวิ่งตัวเด่นเอ่อ
ค่ะ เลข
อ่ามีห้ามีเจ็ดมีสอง
มีเลขวิ่งมีห้ามีเจ็ดมีสองค่ะ
อ่าขีดเส้นใต้ไว้เลยห้ากับสอง
เน้นไปที่ห้ากับสองเนาะค่ะ
อ่าวิ่งเลยวิ่งเลยสองตัวเนี่ยจับคู่
จ้า จับคู่ค่ะ
เอ่อบนล่างเด้อย้ำเอ่อย้ำ
ค่ะ
เอฟ ซี เนี่ยบเน้นบนล่างเลยวิ่งบนล่าง
ค่ะ
อ่าหกสอง
หกสอง
หกสาม
หกสามค่ะ
เจ็ดสองเจ็ดสาม
เจ็ดสอง เจ็ดสาม
ศูนย์สองศูนย์ห้า
ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ค่ะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด ค่ะ
ห้าหนึ่งห้าสอง
ห้าหนึ่ง ห้าสอง ค่ะ
เก้าสองตัวสุดท้าย
เก้าสอง
สิบตัวว่าสิบสิบตัวว่าหัน
เจ็ดแปดเก้าสิบค่ะ ปูมีสิบตัวค่ะ
อ่าขีดเส้นใต้ตัวเน้นมีหกสอง
หกสองค่ะ
ศูนย์สองศูนย์เจ็ด
ศูนย์สองศูนย์เจ็ดค่ะ
อ่าห้าสอง
แล้วก็ห้าสองจ้า
อ่านั่นแหละมีสี่ตัวละตัว
ตัวเน้นเนาะค่ะ
ไปพากันไปหาหยิบลอตเตอรี่ไว้รถอืมเดี๋ยวมันเสียบ่มีก่อน
ค่ะ
เออเออเดี๋ยวใกล้ๆมือพุ่นละประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้าพุ่นละเดี๋ยวสิย้ำให้อีกเด้อ
ค่ะปูปู
ตัดงบหน่อยๆลงอีก
ปูบ่มีเลขดับบ่ค่ะ
การเอาเลขดับมีอยู่มีอยู่
ค่ะ
อ่าที่ไอไอที่ส่งไปให้นี่บ่บ่ได้เบิ่งครับบ่
กับเบิ่งอยู่ค่ะปูแต่ว่าก็อยากให้ปูเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนำค่ะ
เออเอาเอา
<laughs>
เออมีมีเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ดับบนล่างเนาะค่ะ มีเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เออหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ห้าสี่สี่ห้า
ห้าสี่สี่ห้าค่ะ
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
แล้วก็หกสามสามหก
หกสามสามหก
สามหนึ่งหนึ่งสาม
สามหนึ่งหนึ่งสามค่ะ
สามสี่
สามสี่สี่สาม
สี่สาม
ค่ะ
สามสามสองสองสาม
สามสองสองสามค่ะ
อ่าเบิด
เอาปูตัว
อ่านี่
สามหกหกสามหกหกสามนี่เป็นตัวดับคันสั้นตัดตัวที่ปูให้นี่ได้บ่
แค่นั้นแหละ เป็นตัว เป็นตัวดับตัด
ค่ะ
เอ่อตัดออกไปเลยตัดหกสามออกไป
ก็ ก็สิเหลือเก้าคู่
อ่ามันจะเหลืออยู่เก้าตัว
แรงหน่อยลงเนาะค่ะ
อ่าเหลืออยู่เก้าตัวเด้อ
ค่ะ
เออแห้งหน่อยลงอีก
ค่ะ เพราะว่า
มันปูก็บ่ได้เอ่อบ่ได้สังเกตเบิ่ง
อ๋อเพราะว่า
บ่ได้สังเกตเบิ่ง
พอดี ค่ะหันมาเห็นพอดีเอ้าหกสามสามหกเป็นตัวดับขนาดนั่นกากบาทออกเลยได้บ่ค่ะปูหรือว่า
เออ แม่น ตัดออกไปเลยเออกากบาทเลยตัด
โอ้
ตัดออกไปเลย
วันนี้แห้งเหลือเก้าคู่
เออมันจะเหลืออยู่เก้าตัว
จ้าแห้งหน่อยลงเนาะค่ะปู
เออเออแม่นแม่นแม่นเออ
ซื้อง่ายค่ะงวดนี้เก้าคู่เก้าหางตรงๆบ่ได้กลับแต่ว่าก็กลับกันทุนไว้หน่อยนึงเนาะค่ะ
แม่นว่ะสัญญาณบ่มีอีกแล้ว
เริ่มหายค่ะปูให้พร เอฟ ซี เพิ่นนะจ้า
สัญญาณหายเออ
โอ้สัญญาณก็
อ๋อให้ใส่สติให้เออใส่สติเด้อซื้อเล่นก็ได้นะอ่าให้สุขผู้สุคนโชคหมานโชคหมานทำบุญทำทานอ่ามันทำ
ค่ะปู สัญญาณหายแล้วนะคะท่านผู้ชม
บุญตักบาตรหยาดน้ำหาเจ้ากรรมนายเวรให้เจ้าของน้ำให้มีความสุขความเจริญเด้อถือเด้อ
ค่ะ สาธุค่ะปู
เด้อ
ปู
เออ
ค่ะกราบขอบพระคุณปูนะคะก่อนสัญญาณจะหายนะคะ
เด้อนะสาธุสาธุ
กราบ ค่ะกราบนมัสการค่ะปู ค่ะท่านผู้ชมตัวเลขปูริมโขงนะคะเตรียมแคปเลยนะคะ นี่เนาะค่ะเลขวิ่งบนล่างเลยนะคะห้าเจ็ดสอง เน้นไปที่ห้ากับสองนะคะ จับคู่บนล่างเลยนะคะจับคู่สองตัวบนล่างหกสอง หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสองและเก้าสองนะคะ กากบาท หกสามออกเพราะว่ามันไปเป็นเลขดับนะคะท่านผู้ชม ตัวเน้นปู่หกสอง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดและห้าสองนะคะ จะเหลือเก้าหางเท่านั้นเนาะค่ะบนล่างนะคะ ค่ะเลขดับนะคะเลขดับ ดับสนิทดับเอาอยู่ปู่ริมโขงนะคะ ดับบนล่างเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ห้าสี่สี่ห้า ศูนย์สี่สี่ศูนย์ หกสามสามหก สามหนึ่งหนึ่งสาม สี่สามสามสี่ สามสองและสองสามนะคะท่านผู้ชม ค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะคะทาง แอดมินนะคะกับเป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะกันท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบกะเลื่อนผ่านเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จะถึงนี้ทุกๆท่านเนาะค่ะสวัสดีค่ะเซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะดื่มทุกวันเนาะค่ะขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะแอดจะปวดหัวเนาะค่ะก็คือตื่นเช้ามานะคะต้องได้กินกาแฟแอดก็กินตัวนี้นะคะจะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะอยากนะคะอยากจะลดน้ำหนักนะคะลดหน้าท้องเนาะค่ะนี่ค่ะกาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ